นะซึ่งเป็นในหัวข้อในเรื่องของวิชาการ นะครับ อินนามัลมุอ์มินูนะอิควะ นะในหัวข้ออินนามัลมุอ์มินูนะอิควะผู้ศรัทธา นั้นเป็นพี่น้องกัน นะครับ กะลิมะห์กอซีเราะห์ที่ผมตั้งใจ ที่จะให้กับพวกเรานะ และก็ให้กับตัวกับผมเองเป็นคนแรกนะครับที่ใช้ประโยชน์ตรงนี้ ในหัวข้อเรื่องอิดคาลสุรูร อะลาชัคซินอาครนะ ทราบดีนะพวกเราเนี่ย ในโลกแห่งความปั่นป่วนที่เกิดขึ้น หลายสิ่งหลายอย่างที่พวกเราเนี่ย มันไม่มีเวลาบางครั้งมันก็ยุ่งเลยนะ โลกมันวุ่นวาย ทำให้ตัวเราเองก็วุ่นวายไปด้วยนะ ต่างคนต่างก็ เคร่งเครียดนะ ไม่มีความสุขในการใช้ชีวิตวันๆผ่านไปอย่างรวดเร็วมากมากมากเหลือเกินนะ วินาทีชั่วโมงหนึ่งครึ่งชั่วโมงอาทิตย์หนึ่งเป็นเดือนปีหนึ่งเดี๋ยวก็จบแล้วเดี๋ยวก็พวกเราก็กลับบ้านกันแล้ว ช่วงปิดเทอมมันเร็วเหลือเกิน แต่ท่ามกลางความวุ่นวายตรงนี้เนี่ย เราเนี่ยสามารถที่จะทำความดีให้กับคนอื่นได้ นะ สร้างความสุขให้กับคนอื่นได้ไหม อิสลามเนี่ยนะมีแนวทางในการทำความดีเนี่ยนะมากมาย สิ่งที่เรามองข้ามมันเป็นเรื่องเล็กนิดเดียวเนี่ยนะอิสลามยังให้ผลบุญมากมายตรงนั้น แต่พวกเราบอกว่าเราต้องมีเงินมากมายที่จะได้ซอดากะห์ ต้องมีนั่นมีนี่นะ มีอาคารอะไรเพื่อบริจาคให้กับคนยากคนจน ไม่ต้องรอถึงขนาดนั้น เราจะสร้างความสุขให้กับคนอื่นเนี่ยคนรอบข้างญาติพี่น้องของเราเนี่ย ได้ตลอดเวลา นะครับ ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวไว้ว่า
Televizyon.
أحب الأعمال إلى الله عز وجل سرور تدخله على مسلم حسنه الألباني เคยได้ยินบ้างไหมหะดีษแบบนี้ أحب الأعمال إلى الله عز وجل سرور تدخله على مسلم เป็นการกระทำความดีที่ดีเลิศที่สุด ที่คุณ นะ นำไปสู่พี่น้องมุสลิมด้วยกัน ทำด้วยกันยังไงบ้าง นะ ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมรายงานโดยอิบนุอุมัรรฎิยัลลอฮุอันฮุได้กล่าวว่า อะฮับบุนนัสอิลัลลอฮ์นะ ความดีที่เราความสุขที่เราแผ่และที่เรามอบให้กับมุสลิมด้วยกันเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีที่สุดเป็นการงานที่ดีที่ดีเลิศที่สุด พวกเรายังมองข้ามตรงนี้มองไม่เห็น นะ และก็คนที่ทำความดีตรงนี้เนี่ยไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่เรายิ้มให้กับเขาเราซอดะกอฮ์ให้กับเขาเราช่วยเหลือเขาเนี่ย ให้เขารอดพ้นจากอุปสรรคต่างๆที่เขามีตรงนี้เนี่ย อะฮับบุลอามัลอิลัลลอฮ์ เขารู้สึกว่ามีความสุขเขารู้สึกว่างานของตัวเองได้เคลียร์นะเราช่วยเหลือเขานะเขารู้สึกว่ามีความสุขและมีความสุขเหลือเกิน หารู้ไหมว่านี่คือการงานที่ดีที่สุดสำหรับพระองค์อัลลอฮ์ سبحانه และ تعالى มาลาอิกะฮ์บันทึกเป็นความดีให้กับเราแล้วตรงนั้น และคนที่มีลักษณะอย่างนี้เป็นยังไงบ้าง أحب الناس إلى الله عز وجل أنفعهم وأحب الأعمال إلى الله سرور تدخله على مسلم أو تكشف عنه كربة นะ أو تقضي عنه دينا มีบ้างไหมที่พวกเราเนี่ยนะเพื่อนเขาเป็นหนี้ ล้นตัว เรารู้สึกว่าคนนี้เราก็รู้อยู่ว่าเขาเป็นหนี้เราแต่ว่าเราหาเงินที่จะมาช่วยเหลือเขาบ้างไหม เราไม่มีเงินจริงๆแต่ว่าเราสามารถที่จะคุยกับคนคนนั้นคนคนนี้ที่ว่าเขามีหนทางในการที่จะบริจาค ที่จะซอดากะห์ที่จะออกซะกาตว่าเพื่อนเราคนนี้เนี่ย ลำบากนะ เขาเป็นหนี้ล้นพ้นตัว เราเป็นสื่อในการที่จะ จ่ายหนี้ตรงนี้ให้เขาไปนะ อะไรอีกอ่ะเอาตัตรุดอันฮุจูอัน เขาหิวไม่มีอะไรจะกิน วันนี้มื้อเที่ยงไม่มีตังค์จะซื้อกับข้าวมาซื้อข้าวไม่มีอะไรจะกิน อัลฮัมดุลิลละห์เรามี5 เหรียญ ให้เขาได้กินได้อิ่มตรงนี้เนี่ย ซุบฮานัลลอฮ์ วะละอันอัมชีมะอะคีอัลมุสลิมฟีฮาญะตินนะตรงนี้สำคัญนะลองฟัง ولأن أمشي مع أخي المسلم في حاجة أحب إلي من أن أعتكف في المسجد شهران صحيح الجامع การอติกาฟในมัสยิดเป็นสิ่งที่ดีไหม แน่นอนไม่มีใครห้ามว่ามันไม่ดีนะ แต่ว่าการที่เราเนี่ยไปกับเพื่อนของตัวเองเนี่ย ไปเคลียร์ปัญหาของเขาเนี่ย ไม่ว่าเรื่องอะไรก็แล้วแต่อะฮับบุอิลัยท่านนบีกล่าวว่าดีกว่าที่ฉันเนี่ยจะต้องอติกาฟที่มัสยิด1 เดือนเต็มๆผลบุญนะ เราเคยอติกาฟบ้างไหม1 เดือนเต็มๆ รู้สึกว่า10 วันสุดท้ายของเดือนรอมฎอนนี่มันก็ยากเหลือเกินแล้วนะ แต่นี่1 เดือนเต็มๆนี่การอติกาฟพวกเราต้องรู้ว่าต้องสำรวมตนในมัสยิดเนี่ยตลอดเวลาเว้นแต่ความจำเป็นที่จะต้องออกจากมัสยิดแค่นั้นแหละจะกินหรือว่าจะชำระร่างกายตัวเองหรือว่าจะเข้าห้องน้ำสิ่งเหล่านี้อติกาฟนะอติกาฟแบบสมบูรณ์ การที่เราไปเคลียร์ปัญหาของเพื่อนเราเนี่ย น้องใหม่เอ่ย อะไรก็แล้วแต่ที่เราพวกเราเห็นกันอยู่ในมหาลัยอ่ะ นะเขาจะสอบเขาจะซื้อมุซักกิเราะห์เขามีปัญหาหรือว่ามี มอฎอที่ว่าเขาไม่เข้าใจเราช่วยอธิบายให้เขาเข้าใจ أحب إلي من أن أعتكف شهرا في المسجد شهرا صحيح الجامع. ฉะนั้นพี่น้องที่มีเกียรติการทำความดีเนี่ยในอิสลามเนี่ยมีหลายทางหลายลู่หลายแนวทาง เราไม่มี อุซุรไม่มีข้อแม้ ไม่มีที่ว่าเราไม่มีความสามารถนะ ไม่มีตรงนั้น ทุกคนมีความสามารถที่จะกระทำความดีจนกระทั่งสุดของความสามารถก็คือ อิบติซามะตุกะ อะลาวะจฮิอะคีกะซะดะกะฮ์ยิ้มให้กับเขา เรากุ้มใจเราเครียด งานของตัวเองแต่ว่าเรายิ้มให้เขารู้สึกว่า เขาก็มีกำลังใจการยิ้มรอยยิ้มของเราตรงนี้สร้างรอยยิ้มบนใบหน้าของเพื่อนเราเนี่ยนะ ก็เป็นซอดะกะฮ์เขาก็รู้สึกว่าชีวิตนี้มีกำลังใจทุกคนนี่เราใช้ชีวิตอยู่บนโลกนี้เนี่ย لقد خلقنا الإنسان في كبد ونكد وضيق وتعب ทั้งหมด นะ เหนื่อยลำบากหนักใจกลุ้มใจมีอุปสรรคมากมายนะไม่มีความสุขเต็มที่หรอกเดี๋ยวก็มีความสุขเดี๋ยวก็ทุกข์เดี๋ยวก็สุขสุขสุขแล้วก็ทุกข์เนี่ยนะสลับกันไปมาอย่างนี้แหละนะ
สุขสุข
ก็ขอตักเตือนตัวเองและก็พี่น้องทุกคน ที่จะกระทำและก็ตระหนักในการกระทำความดีกัน ให้มากเท่าที่จะทำได้ สิ่งเล็กๆน้อยๆเนี่ยนะอย่ามองข้ามกัน บางทีสิ่งเล็กๆเหล่านี้แหละ จะทำให้เราเข้าสวรรค์ได้ นะผู้หญิงอ่ะแค่เขาให้น้ำให้กับ หมาสุนัขอ่ะ เขาทำซีนามาทั้งชีวิตอ่ะ การที่เขาให้หมาได้ดื่ม แค่แก้วเดียวเนี่ย ได้กำจัดความ กระหายน้ำเนี่ยนะ ได้เข้าสวรรค์ด้วยสิ่งนี้การงานเล็กนิดเดียวเขาไม่ได้ละหมาดเขาไม่ได้ถือศีลอด เขาไม่ได้ไปทำฮัจญ์ เขาไม่เคยเขาทำความดีความชั่วตลอด แต่การงานเล็กๆน้อยๆอันนี้เนี่ยอัลลอฮ์ให้ค่า เท่ากับสวรรค์เลย นะ การงานเล็กๆน้อยๆพวกเราอินชาอัลลอฮ์ จะพยายามกระทำสุดความสามารถและก็ให้มันสม่ำเสมอ และก็อิคลาสเพื่ออัลลอฮ์จริงๆเราไม่ได้ทำเพื่อให้เขาได้ชมว่าตัวเองดีอย่างนั้นอย่างนี้นะไม่ใช่นะ อะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะฮ์ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
Salam.
Make me strong.